ที่นี่สถานีศาลายา ที่นี่สถานีศาลายา ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีศาลายาโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องครบถ้วนค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 262 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีหัวหินปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ และเมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีศาลายาไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลาธรรมศพเป็นสถานีต่อไปค่ะ